เดี๋ยว วันนี้ผมมีปัญหาหลายเรื่อง ผมต้องเข้าไปหากับบุคคล ที่เขาดังในโซเชียลมากว่าเขาจะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับผม ก็คือ หมอรัตนา นะเดี๋ยวมาดูกันว่าปัญหาที่ผมถามคนนี้เขาจะตอบผมได้หรือเปล่า ว่าผมต้องแก้ไขปัญหายังไง คุณหมอครับ พอดีผมมีปัญหาที่จะปรึกษาคุณหมอหน่อย คุณหมอแก้ปัญหาให้ผมได้ไหม
เรื่องอะไรล่ะ
เมียผมชอบบ่น
ใคร
เมียผมอะ
ใครล่ะ
ก็เมียผมไง
ใครคนไหนอะ
ก็มีเมียคนเดียวจะมีคนไหนเอ๊ะคุณหมอพูดแบบนี้บอลปากแตกกันเนี่ย
ใครปากแตก
คุณเนี่ยนะคุณพูดแบบนี้ได้ไงอะ
ถ้าคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะไอ้ควาย
อ้าวก็ถามว่าเมียคนไหนก็มีเมียคนเดียวถามได้ว่าคนไหน
พี่โนดเขารู้นะเขาบอกกันดีก็แอบฟังให้เพื่อนหลายคนแอบเดี๋ยวนี้ก่อน
ไม่ผมจะมาปรึกษาเรื่องเมียผม บ่นทั้งวันทั้งคืนทำไงหมอ
คุณก็ปฏิบัติของคุณที่หน้าที่ของคุณทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น
ผมมาปรึกษาคุณหมอเพื่อให้คุณหมอแก้ปัญหากับผม จะแก้ไขปัญหาไงวะเนี่ย
ก็ให้เธอทำดีๆไว้
ทำดีอะ
ใจเย็น
เย็นยังไงหมอ
ก็ใจเย็นแล้วก็ฟังเหตุผลที่เขาพูดมาแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหา
เขาบ่นทั้ งวันทั้งคืนนะ
อ้าวก็เงียบสิเงียบก่อนแล้วก็พูดกับเขาไว้ก่อนไว้อย่างหนึ่งว่าอย่ามาบ่นกันนะผมไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นขอให้เงียบ
ผมเคยพูดแล้วหมอแต่เขาก็ยังบ่นเหมือนเดิม
ฉันจะไปบังคับเขาได้ไหมฉันเป็นอะไรกับคุณ
อ้าวก็ผมมาปรึกษาหมอไง
ก็ปรึกษาก็ปรึกษาที่กูเป็นคนอื่นน่ะ พูดอย่างนี้ได้ไง
เอ้าก็ผมมีปัญหาทุกข์ใจเพื่อมาปรึกษาคุณหมอ
ก็พูดไปแล้วไงให้พูดจากับเขาดีๆ
ก็พูดดีแล้วเขาก็ยังบ่น
ก็มันเป็นเรื่องของคุณนะ
อ้าวแต่ผมมาถามหมอไง
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องนี้ไง
โหมึงเรียก
คือ ความจริงแล้วเนี่ย นี่นะฮะ ฟัง คุณฟังนะ คือพ่อแม่ป้ารัตนาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
เอาว่าไง
รวมถึงพี่ชายคนโตที่ชื่อศักนินด้วยเสียชีวิตไปแล้วพี่ศักนินอ่ะ
กูรู้ดีแล้วล่ะ
คือนะอันนี้คือข้อมูล นะครับคือแกยังคิดว่าพ่อแม่แกยังมีชีวิตอยู่แต่แท้ที่จริงแล้วพ่อแม่ป้ารัตนาเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับอันนี้คือขอแสดงความเสียใจนะ คือ พ่อแม่ของป้ารัตนาเสียชีวิตไปแล้วรวมถึงพี่ชายคนโตที่ชื่อพี่ศักนิน ส่วนคนที่ดูแลป้ารัตนาที่ป่วยเป็นโรคไตน้องสาวชื่อว่าวัฒนาใช่ไหม รัตนาชื่อพี่จีใช่ไหม
ใช่
ชื่อจริงชื่ออะไร
ก็ชื่อจี๊ดนั่นแหละ
ชื่อวัฒนาไหมเหรอ เพิ่งผ่าตัดมาได้ระยะหนึ่ง ตอนนี้ตามองเห็นไม่ค่อยชัด พวกเราเยี่ยมบ่อยไม่ได้เพราะร่างกายป้าจี๊ดอ่อนแอกลัวเขาติดเชื้อ พ่อสถานแม่สะอิ่ง เสียชีวิตแล้วนะป้ารัตนา
ไม่เป็นความจริงเลย
แสดงว่าตอนที่เสียแกน่าจะป่วย
ก็พาตัวเอง
นะ พี่ศักดินคือคนโต พี่รัตดาพี่สาวคนโต พี่วาสนาดนัยมาโนชรัตนาวัฒนาสายลุง วันที่23อ่ะสายลุงอ่ะเขามาเยี่ยมคุณนะ
มาก็มา
ฮะ
มาก็มา
คุณคิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงที่น้องของฉันน่ะ
น้องชื่ออะไร
ใส่ลุงกับรัตนา
เหรอแล้วผัวคุณชื่ออะไร
ไม่มีโว้ย
พี่เปียคือใครอ่ะ
มึงจะแต่งตั้งกันมาอย่างเงี้ยพระจะทำโทษพวกมึงอย่างหนัก
เล่าให้ฟังนะครับว่าป้ารัตนาเนี่ยตอนเย็นที่เขาสวดมนต์อ่ะถึงแม้ว่าแกนับถือศาสนาคริสต์เนี่ย แต่ไอตอนสวดมนต์อ่ะแกสวดด้วยนะและแกก็สวดปากเปล่าแกไม่ต้องเปิดหนังสือนะแกเป็นคนที่สวดมนต์เก่งมาก ป้ารัตนาสวดมนต์พูดได้ไง
พูดดีพูด ไปสวดของเขาทำไมล่ะศาสนาพุทธ
ไม่ผมเห็นป้ารัตนาไอตอนเขาสวดมนต์ป้ารัตนาเขาสวดปากเปล่าอ่ะ
สวดบทอะไรล่ะ
สวดอย่างนะโมตัสสะป้ารัตนาก็สวดได้ปกติ
ชีวิตจริงไม่เคยเลย
ผมเห็นนะตอนเย็นตอนสวดมนต์อ่ะ
คนนี้ไม่เป็นความจริงขอพระจัดการเดิน
ป้ารัตนาจะสวดปากเปล่านะคนอื่นมีหนังสือนะแต่ป้ารัตนาจะสวดปากเปล่านะครับ
เอาละตำรวจมากันเต็มเลย
ใช่ไหม เอ้ยยาย่าแกสวดมนต์เก่งนะแกสวดปากเปล่าด้วย
สวดก็สวดบกฉัน ใช่แล้วหลับตาสวด
ไม่อ่านหนังสือด้วยหลับตาสวด
โอ้ยน่าเกลียดที่สุดพระรู้เรื่องดีแล้ว
รัตนาเสียงอะไรน่ะ
มึงตด
เฮ้ยผมไม่รู้เรื่องเลย
ก็ดังปีดตะกี้เนี่ย
แสดงว่าคุณโตถึงคุณรู้ผมถามว่า อ่านแล้วทำตามครู
ทำตาม
แบบนี้
ฝากกดแชร์เพิ่ม
ฝากกดแชร์
กดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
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 กดตะไคร้
subscribe
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง
เอวเอว
โอ้ไม่ไหวเนี่ย
เฮ้ยมันจะได้หาย
มันเจ็บมากเลยนะ
มันไม่เจ็บมันจะได้หายฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
ฝากกดไลค์
ลิ้นด้วยลิ้นด้วย
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
กวัก วัก วู้ วู้
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
subscribe
พระทำโทษอย่างหนักเลยค่ะ
subscribe ทำมือดิ
ก็พี่มันเหนื่อยแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยจะได้จบไหม
มืดแล้วนะ
ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
และ subscribe
และ subscribe
ลิกา
แย่
ได้
เลย ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่อง ฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
subscribe
ใคร
subscribe subscribe
ใคร ไม่ไหวแล้วพี่
เดี๋ยวฝากกดแชร์
ฝากกดแชร์
subscribe
subscribe
ไว้ไว้
ไม่ไหว
แล้วบิแล้วบิแล้วบิฝากกดแชร์
แล้ว
ฝากกดแชร์ สำหรับค่ำวันนี้แค่นี้นะครับ ไปรู้เรื่อง
โอ๊ย
เรื่องเรา
ไป